ช่องผมนะครับ มี live stream แทบทุกวัน ในตอนช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง บางวันถ้าเป็นวันหยุดอาจจะไปถึง10ชั่วโมงเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้เรามา อุ้ยเรามาอยู่กับ อุ้ย ตาหายเลย ตาหายไปไหนอะ
เอ้าเฮ้ย
ลอยไปไหนแล้วอะ เอ้า
ไปไหนแล้ว
เอ้า
ก็เฮียแล้วเฮ้ย
สีแดงอ่ะเมื่อกี้นะไอ้
<laughs>
big แม่งก็กดไปอ่ะ
ไปไหนแล้วอะ
เวรกรรม
อ้าวมูลโตน
ทุกคนเวรกรรม
โอ้ยเหี้ยเปิดคลิปมาก็ ใจดีเลย โอเค เรากลับมากันใหม่ตอนนี้เหลืออาสุดท้าย ใส่เลยเฮีย สวย แต่รอสักครู่
แป๊บนึงนะครับติด
potion
enchant ของอยู่แป๊บนึงครับ
โอเค ไอสัตว์ตัดมาอีกรอบลีลาชิบหาย ไอ้เหี้ย
<laughs>
มา หนึ่งสองสามไป เอ้า อ๋อ
เฮ้ยอ๋อ
ไอ้ อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวว่าตบว่า
ย่อก่อนย่อก่อนย่อก่อนใจเย็นนะอุ้ยกูมีบล็อกปะเนี่ย มีบล็อกปะพวกมึงมีบล็อกปะ
ไม่
กูเหมือนมีนะ ฟุตไอ้ฟุตอากูให้บล็อกมึงมีบล็อกไหม
ใช่
โอ้
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วเหรอ เฮียเฮียเฮีย
เสียงโคตรดังอ่ะตัว มึงตีหับพ่อมึงอ่ะอืม
โอ้ย โห โห คุณดูเสาดิ ว่าโอ้โห มันมาแล้ว
โอ้
เนื้อแมนเยอะจังวะ เชี่ยอะไร โอ้ย ไปต่อบล็อกขึ้นไปก่อนวินวินพุ่งได้นี่ใช่ไหม
เออ
โอ้โคตรแรงเลย
ไม่กูรำคาญ Enderman ว่ะเฮ้ยแป๊บนึงนะ
จริงรำคาญจริง แตกหนึ่งโอเค เอ้ย เอาเข้าไปมังกรเหี้ย อุ้ยเลยอ่ะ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  อุ้ยเลยอ่ะอุ้ยเลยอ่ะ
เสียงก็โคตรดังเลยโอ้
ฆ่ามันดิ
อุ้ยหู
หมุนกูหมุนใส่กูหมุนใส่
โอ้ยเสียงโคตรดังเลยเฮีย
เออหูจะแตก
ไอ้สัตว์ โดนกู
เอามอดปืนมายิงมันก็เป่า
ไอ้ อุ้ย วาย โทษที artifact พี่มันเกิดอ่ะน้อง
อุ้ยอุ้ยกูลืมดูเลือดตัวเอง
กลับมาแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยดีดีดี
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้
พวกมึงนี่น่าจะเป็นแผนที่เฮี้ยมาก เอาทีทีไปแดกไอ้สัตว์เอ้ย ทีทีปลอมเยี่ยมไปเลย
อ๋อ เสียงแม่งแสบแก้วหูชิบหายเลย
จริงไม่เถียง
เฮ้ยมันจะเหลืออีกอันนึงพวกมึงแต่ก่อน
กู
ไปดีแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยพังแล้วพังแล้วพังแล้ว
อุ้ย เสียงเกียวจะดังนิดนึงนะทุกคน โอ้
โอ้โหโอ้โหเกม คือกูปิด
อุ้ย อ๋อ
เสียงไปเลยจบจบไอ้เหี้ย โอ้เสียงโคตรดังเลย
เออเสียงดังจริง
หูกูไอ้เหี้ยไม่ง
โอ้โหโอ้ อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมาไงอ่ะเฮ้ย
ไม่รู้มาไง
ไอ้ห่าเอ้ยทีนทีปลอมไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ยังหมดแล้วโอเค
หูแทบแตก
หูระเบิดอ่ะที่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
หูฟังกูไม่ได้ยินข้างหนึ่งเลยเมียเลย เมื่อไหร่มันจะมาวะ มาแล้วดิใช่ไหม มึงลงมามึงโดน โอ้ ไอ้สัตว์ มึง โดนกู ดูทุกคน โอ้ย อุ้ย ตายตายกู
เคกูจะตกโลกเคกูจะตกโลกโอเคโอเคโอเค
ระเบิดทีนึงโคตรแรงไอ้เหี้ย โอ้ย โหถ่ายอยู่นั่นไหนสัตว์
ไอ้เคกูจะตายจริง
ไอ้เหี้ยน่ากลัวอย่างเดียวคือกลัวหูกูแตกเนี่ย โอ้ นี่มันลงแล้วใช่ไหมอุ้ยไอ้เหี้ยนั่นมาได้ไงวะน่ะ โอ้
ๆโอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยกูอยากรีเลือดทีเดียวอ่ะกูขอขึ้นไปตายก่อนแล้วกันเนี่ยแม่งเอ้ย
จะวิ่งไปตายทำไม
รีเลือดทีเดียวแม่งไอ้กูได้แอปเปิลไปหมดแล้วปิ๊ก
เฮ้ยยี่เห็นแก่ตัวไอ้สัส
มันไม่
จะหลุดอยู่เหรอวะไอ้เหี้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงเลือดเลือดเลือดหลุดอ่ะ
อุ้ยโอ้โห เอ้ยเฮ้ยกูขี่มังกร กูขี่มังกร
สัตว์ไอ้สัตว์ตายดิตายดิเฮ้ยฮะ
ฆ่ามัน big เร็วฆ่ามันฆ่ามัน
อ๋อทำไมกูลอยอยู่บนฟ้าทำไมกูลอยอยู่บนฟ้า
อ๋อเราติดเลวิชั่นหนึ่ง
โอ้
ตายยัง
ตายควาย
ทำไม
ตายแล้ว แหว่
โอ้ เย้โอ้
อืมแข็งเลยพี่
เชี่ย ยังไม่ได้ลมหายใจมังกรเยอะเลยอ่ะ ได้มาแค่2 ขวดเองไอ้เหี้ย
กูได้มาสองขวด
โอ้ได้สี่ shelf อะพอไหมฟุต
โอ้ย
ฟุตสี่ shelf พอปะ สี่ shelf โหดยังสี่
สี่เชลเหรอ
shelf โหดยัง
อ๋อมันยังอ่ะกูยังไม่โหดพอ
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ มันตายแล้ว
เข้ามาก่อนนี้
ไม่เป็นไรเราเสกมังกรใหม่ได้ แต่ว่าต้องใช้ Nether Star นะ
เฮ้ยกูได้ของดอกอะไรเนี่ยวัด
ได้เหรอ
ดอกไปเนี่ย Sword on a stick คือเหี้ยอะไรแบบไม่กูมันเหมือนมีของตกพื้นอ่ะเต็มเลย
กูไม่ เห็นได้เลย อ๋อเหรอ
Ender Shard เอออ๋อได้บวกในเท่าไรมาเฮียเอ้ย
โอเคครับคนดู พอแค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าบ๊ายบาย
เฮ้ยไข่มังกร
ไอ้มังกร
จ้า